สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่กับลำมันทั้งวันนะ พรุ่งนี้เราจะไปปลูกมันนะ ก็ตัดลำมันไว้รอนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปปลูกมันนะคะ ปลูกทีหลังเพื่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าปีก่อนๆนี้ ปีก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีคนเช่าเนาะ สวนของเราที่ดินของเราอะนะ แล้วพอตกปีนี้แล้วเขาไม่ทำแล้วเขามาบอกเราช้านะคะ ก็เลยปลูกทีหลังเพื่อนเนาะ ก็เลยเพิ่งจะตัดลำมันวันนี้แล้วจะปลูกพรุ่งนี้อะนะคะ นี่นะคะ มาริโอก็พอดีเสาร์อาทิตย์พอดีทำงานช่วยพ่อแม่นะคะ ทำงานเก่งมากนะคะ ลูกชายคนโตนะ เจ้าคุณไม่ได้เรื่องนะ เจ้าคุณไม่ได้เรื่องสักอย่าง <laughs> ไปโรงเรียนก็โดนแตนต่อยนะ <laughs> พี่น้อง <coughs> นี่เราก็จะเอารถไถมาไถสวนผักนะ ไถทำแปลงใหม่เนาะ นี่มีดีเดย์มาช่วยงานนะคะ พรุ่งนี้ก็จะจ้างคนไปปลูกมันด้วยนะคะ ประมาณ 10 คนนะ ก็น่าจะเอาให้เสร็จพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ถ้าเป็นวันจันทร์เด็กๆก็ไม่ค่อยว่าง นี่ก็จะให้เจ้าคุณแล้วก็มาริโอไปช่วยกันปลูกด้วย ก็จะได้เพิ่มมาเป็นสองแรงอะนะคะ กว่าสิฟันได้เด้อพี่น้องเด้อ กว่าสิฟันได้ส่ำนี้เด้ นั่งฟันน่ะบ่ได้แม่นธรรมดาเด้ นี่นะคะลำมันที่เอามาจากอุดรนะคะ เป็นลำมัน ลำมันอะไร ลำมันกระ อะไรวะ ลำมันอะไรวะ เกษตรศาสตร์ <laughs> นะคะ ลองมาปลูกดูนะ แถวนี้เนาะ มันจะเป็นหัว เหมือนที่เขาปลูกที่อุดรไหมนะคะ นี่ก็ทำคลิปนะคะ ให้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปปลูกมันนะคะ ที่วังเยี่ยมเขาถอนนะ ถอนออกเนาะ แต่เราจะไปปลูกกันนะคะ ที่กกอกนะคะ
บ่เป็นคนนั้นที่เป็นนั้นถอนออก
<laughs> มันแตกยอดแล้วนะที่
ยังว่าอยู่
เออ ใหญ่แล้วเด้
แม่น
เนาะ เขากำลังสิปลูกนะคะ เขาถอนออกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเปลี่ยนผานนะคะ ตอนแรกใส่ผาน ลงร่องเนาะ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นผานหกเนาะ ไปไถสวนผักนะคะ นี่นะคะ เราก็เอารถไถมาแล้วนะคะ เราก็จะไถตรงนี้ใหม่เนาะ ไถพรวนดินใหม่ ไถตัดมาทางยาวก็ได้คิด โอ้ย ลูกชายข่อยก็อยากขึ้นรถไถ เจ้าคุณนะคะ จับดีๆ เด้อ ตกเด้ ม่วนคักลูกข่อย นี่นะคะ เราไถใหม่นะคะ ไถพรวนดินใหม่แล้วเราก็จะปลูกใหม่นะ แต่ผักที่อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดีเดย์นะคะ จะให้งานดีเดย์เนาะ มาดายหญ้าออกนะคะ อันนี้คือใบกะเพรานะคะ ต้นมะละกอพวกนี้นะ คือจะต้องใช้จอบใช้เสียมดายออกนะคะ ตัวนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ได้นะ ต้นผักเราก็มี ไว้ที่ กินได้แล้วนะคะ ก็เยอะเนาะ มะเขือพวงนะคะ ต้นแคอะไรพวกนี้เราจะยังเก็บไว้อะนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะ ต้นตรงนี้ไม่น่ารอดนะคะ ต้นถั่วฝักยาว ถูกใจข่อยมากขนาด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เตรียม ลำมันนะคะ เพื่อที่จะไป ปลูกเนาะ ปลูกพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ไถเตรียมดินตรงนี้จะปลูกลงผักใหม่นะคะ ก็ขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ